จากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ สู่ต้นกล้าที่งอกงามด้วยความรู้ รากฐาน และภูมิปัญญาไทย จากพืชพื้นบ้าน สัตว์ท้องถิ่น และความหลากหลายทางชีวภาพ สู่การอนุรักษ์และพัฒนาสู่ความยั่งยืน พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานจากพันธุกรรมสู่ความยั่งยืน ระหว่างวันที่ 4-6 เมษายน 2568 ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ในการสืบสานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อพสท เพื่อความมั่นคงทางทรัพยากรของแผ่นดิน และร่วมชมนิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคการศึกษา และเกษตรกรเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ ที่ร่วมสนองแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์พันธุกรรมเพื่ออนาคต และเพื่อความยั่งยืน พบกับนิทรรศการความรู้ เวิร์กช็อปเรียนรู้พันธุกรรม การอบรมวิชาของแผ่นดิน สินค้าเกษตรคุณภาพในตลาดเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมมากมายสำหรับเด็กเยาวชน และครอบครัว เพราะความหลากหลายทางพันธุกรรม คือรากฐานของความมั่นคงทางด้านอาหาร และก้าวสำคัญสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน